คลิปนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปสัมผัสเสน่ห์โบราณ ณ วัดปรางหลวง โบราณสถานอันเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ประมาณพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เดิมชื่อว่าวัดหลวง แต่ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มาเห็นองค์พระปรางที่สร้างขึ้นไว้พร้อมกับการสร้างวัด จึงเปลี่ยนชื่อให้เป็นวัดปรางหลวง เพื่อให้สอดคล้องกับพระปรางที่มีอยู่ สำหรับปูชนียวัตถุมีพระประธานในอุโบสถเดิม นามว่าหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยหน้าตักเก้าคืบ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก และเป็นที่นับถือของชาวบ้าน หากใครกำลังมองหาวัดสวยๆใกล้กรุงเทพ แนะนำร่วมสัมผัสความงดงามของวัดปรางหลวง โบราณสถานอันเก่าแก่ เต็มไปด้วยเสน่ห์และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมมาเช็คอิน และเก็บภาพความประทับใจกันนะครับ